วันนี้พบกับช่วงเด็กช่างอวดดี อี พี หนึ่งนะครับจะเป็น อี พี แรกที่ผมจะนำเรื่องราวดีๆของเด็กช่างทั้งที่อยู่ระหว่างการเรียน เรียน เรียนจบไปแล้วไปทำงานและประสบผลสำเร็จแล้วนะครับมาแชร์มาแบ่งปันมาเล่าสู่กันฟังนะครับกับประสบการณ์ดีๆวันนี้เป็น อี พี แรกครับ โชคดีวันนี้ได้มีโอกาสดีครับบังเอิญได้มาเจอกับลูกศิษย์ที่เพิ่งจบปวชไปแล้วก็ไปเรียนปตรีสอบกลางภาคสอบกลางภาคเสร็จแล้วก็แวะกลับมาเยี่ยมเยียนครูที่วิทยาลัยครับวันนี้ก็เลยได้พูดคุยกันแบบบังเอิญและก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับวันนี้ก็เลยเชิญมาพูดคุยกันเพื่อเป็นการแบ่งปันเล่าประสบการณ์ในรั้วมหาวิทยาลัยให้กับพวกเราโดยเฉพาะน้องๆที่อยากจะไปเรียนต่อนะครับในระดับปตรีต่อไปได้เป็น สิ่งที่จะต้องอาจจะต้องเริ่มต้นแล้วล่ะในการที่จะเตรียมตัวเข้าไปเรียนในรั้วมหาลัยมาพบกับเขาเลยครับคนนี้ครับโอเคครับวันนี้เราเจอกันโดยบังเอิญใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้นัดหมายนะครับดูจากสภาพนะครับดูนะฮะทรงผมนี่คืออาการของคนเพิ่งสอบเสร็จนะครับ เด็กปตรี เด็กมหาลัยใหม่ๆกับการสอบปลายภาคขออภัย
อืม
กับการสอบกลางภาคครั้งแรกครับความรู้สึกเป็นยังไงวันนี้
กลางภาค
ชวนมาอวดดีกับเด็กช่างคนนี้ครับแวะเวียนมาเยี่ยมพวกเราโดยเฉพาะครูนะครับวันนี้ก็ดีใจ นะครับเป็นรุ่นพี่ที่จบปวชแล้วก็ไปต่อปตรีนะครับสี่ปีนะครับกับบรรยากาศนะในรั้วมหาลัยเป็นยังไงบ้างวันนี้เราจะได้มาสัมภาษณ์กันนะครับว่ามันแตกต่างกับ สมัยเรียนปวชอย่างไรนะครับอ่ะเดี๋ยว พบกับ
เนาะ
พี่
พี่ต้นตาลครับ
พี่ต้นตานะ
ใช่ครับ
อ่านะครับแชร์ประสบการณ์เผื่อน้องๆคนไหนอยากจะไปเรียนต่อปตรีนะครับแล้วก็
อืม
อ่าจะต้องเจออะไรบ้างจะต้องเตรียมตัวอย่างไรและในช่วงท้าย
ครับ
ฝากอะไรถึง น้องๆสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะในช่วงแรกเป็นยังไงครับเข้าไปใหม่ๆครับเป็นไงบ้างครับ
อ่า ช่วง ช่วงแรกเราจะปรับตัวปรับตัวไม่ไม่ทันครับเพราะว่าเราช่วงแรกๆเราจะติดเล่นเลยจากปวช พอ
เล่นอะไรครับเล่นอะไรฮะ
เล่นเกมครับ
<laughs> เป็นธรรมดาเลยครับเป็นธรรมดาเลยอ่ะเป็นไงฮะไปไปไปเจอเพื่อนๆที่นู่นเป็นไง
เพื่อนๆที่นู่นช่วงแรกๆช่วงแรกๆครับเป็นจากสายปวชด้วยกันเราจะจับกลุ่มกันเราจะแบบเล่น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 กันก่อน
อ่ะ ครับ
แต่พอคำว่า midterm โผล่มาแล้วเราก็จะ
คำว่า midterm มันเป็นยังไงฮะพอโผล่มาปุ๊บ
ใช่ ทุกคนเริ่มกลัวแล้วครับ
โอ้โหนะครับโดยเฉพาะวิชาอะไรครับ
math
math หรือเรียกว่าแคลคูลัสนะ
แคลคูลัสใช่ครับแคลหนึ่ง
แคลหนึ่งเนี่ย ต้นเทอมแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องของอะไรฮะ
อ่า limit ฮะ limit function ฮะ
ฟังก์ชันลิมิต
ใช่ครับ
diff
diff integrate เอ้ย integrate
อ๋อยังอีกเกตยังนะเออนะครับเป็นยังไงครับไปเจอ
ยังครับ ยากครับเพราะว่าเราแบบพื้นฐานมันไม่ได้ต่อเนื่องเราจะมีแต่พื้นฐานช่าง ครับอาจารย์เราอาจารย์ก็จะไปเร็วมากครับ
อืม
ยาก <laughs> ยากมาก
เพื่อนๆมาจากม.ปลายเขาอาจจะเร็วหน่อยเนาะ
ใช่
เออ
เขาอาจจะไม่เขาอาจจะไม่ต้องเรียนเลยก็ได้เพราะเขาอาจจะแบบไปนั่งด้านหลังอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
นั่งด้านด้านด้านหน้าไม่ค่อยมีเลย
เออ <laughs> เออแต่สุดท้ายเป็นไงฮะ
สุดท้าย
พอได้ไหม
พอพอได้ครับพอได้ข้อที่ได้นะ
อืม
ข้อที่ไม่ได้ก็พยายามทำให้มันได้
<laughs> เออครับก็ไปเจอพื้นฐานที่ต้องใช้ตั้งแต่เรียนปวชมมต้นเลยนะก็คือพวกอะไรบ้างครับที่ต้องใช้
ใช่ ดึงตัวร่วม
โอ้โหดึงตัวร่วมนะ
ใช่ดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบ
อ๋อ
ที่สำคัญคือบวกลบเศษส่วน
บวกเช็คทวนโอ้ยต้องบวกไม่เป็นนี่แย่เลยเอออย่างเช่นสมัยเรียนปวชที่บอกว่าให้หา
ใช่
R ขนานใช่ไหม
ใช่ฮะ
บวกลบเศษส่วนไม่เป็นเนี่ยไหมสำคัญเลยนะครับอืม
สำคัญ มันมี แบบดิฟเรามันจะไป มันเป็นเป็นสูตรนะครับ nu ยกยกกำลัง
ครับ
n ลบหนึ่งและถ้ามันเป็นเศษส่วนเราก็ต้องลบหนึ่งคือเราต้องบวกลบเศษส่วน
อืม
ตอนนั้นผมไปเจอเพื่อนผม
อ่า
บวกลบเศษส่วนไม่เป็น <laughs> แย่เลยทีเดียว
กำลังจะพูดถึงสูตร diff u กำลัง n ใช่ไหม
เออใช่
diff u กำลัง n ก็คือมีสูตรว่า nu กำลัง n ลบหนึ่ง
nu
diff u by diff x อ่าโอเค
ใช่ ใช่ ยากแล้วแบบเพื่อนผมว่าทำทำบวกลบเศษส่วนไม่ได้
อ่า
มันก็เลยต้องแบบต้องสอนต้องสอนต้องคอยช่วยกัน
ครับ
นั่นแหละแล้วพอแล้วลิมิตลิมิตก็คือเราต้องแยกไอ้ดึงตัวร่วมแยกตัวประกอบให้เป็น คือไทยที่เป็นปวชแบบแบบไม่รู้มันมันไม่ผิดเพราะว่าแล้วมันก็นานมันก็นานแล้วมันก็อาจจะลืม
หนักไปทางปฏิบัติ
แต่มันจะหนักใช่มันจะหนักไปทางปฏิบัติ
อืม พอไปเจอตรงนั้นเป็นไง
มันจะทฤษฎีจ๋าเลย
โอ้โหนะครับก็เป็นเทอมแรกๆวิชาทางด้านภาคก็จะเป็นช่วง
ใช่
ปีปีสองไหม
ปีสองใช่ครับ
อ่าวิชาภาคก็คือเริ่มปีสอง
วิชาวิชาภาคปีสอง ใช่ครับ
อ่าวิชาช่วงนี้ก็จะเป็นวิชาสามัญพื้นฐาน
สามัญพื้นฐานพื้นฐานวิศวะ
อ่าเช่นเช่นอะไร
math
คณิตฟิสิกส์
แคลคณิตฟิสิกส์เคมีใช่
เคมีอ่าโอเคครับ
แล้ว
หนักนะหนักนะ
หนักหนักครับเคมีนี่จะ
อืม
สำหรับเด็กปวชนะครับเคมี เคมีต้องไปศึกษาเยอะๆเลยครับเพราะว่า
อืม
เราไม่รู้ไม่รู้ตารางธาตุเดี๋ยวมันจะมีสูตร
พื้นฐานเราไม่ดีเนาะ
พื้นฐานเราไม่ดีพื้นฐานสูตรมันเยอะมากมันมีสูตรอย่างง่ายแล้วก็สูตรสูตรอย่างยากแล้วก็การอ่านชื่อสารประกอบอะไรพวกนี้เราต้องไปศึกษาอ่านชื่อ สารแบบอโลหะกับอโลหะเราต้องไปจำพวกเลขไดเลขโมโนไดไตอะไรพวกนี้ต้องจำเลขแล้วก็ต้อง
อืม
ต้องอ่านให้ถูกถ้าถ้าอ่านไม่ถูกอ่านไม่ถูกเราก็ผิดคือคำตอบเราก็ผิดเลย
เออ
ใช่เพราะคะแนน คะแนนมันจะไม่เหมือนปวชที่แบบเราได้ได้คะแนนจากปฏิบัติ
อืมอืมจริงจริงจริง
อันนี้ปตรี ปตรีมันจะเป็น คะแนนเก็บคะแนนเก็บจะมีน้อยมากจะมีแค่สิบหรือสิบห้าเปอร์เซ็นต์และที่เหลือ ที่เหลือเราต้องไปสอบมิด
ปลายภาคกลางภาค
ใช่ปลายภาคกับกลางภาค
อ่ากลางภาคกับปลายภาคเลยอืมก็
ใช่ แล้วถ้าเรา
ได้ไม่ได้อยู่ตรงเนี้ยเนาะผ่านไม่ผ่าน
ใช่ถ้าเรา ถ้าเราทำ midterm ไว้ไม่ดีมันจะเป็นหนัก final แต่
อืม
ถ้าเราทำไฟถ้าเราทำ midterm ไว้ได้ดี ทีเนี้ยวิชาอื่นอันไหนที่เราไม่ได้เราก็จะไปลงตรงนั้นแทนอะไรประมาณนี้
อืม เท่าที่ฟังมาทั้งหมดก็คือเป็นบรรยากาศของการเรียนตอนตอนเทอมแรก
ใช่
จะไปหนักทางด้านวิชาพื้นฐานซะส่วนใหญ่
พื้นฐานส่วนใหญ่ใช่ครับ
และแน่นอนถ้าโดยเฉพาะใครที่มาทางด้านปวชสายช่างจ๋าเลยเนี่ย
ใช่
ก็จะหนักหน่อย
หนัก
อ่าถ้าไปเจอกับเพื่อนกลุ่มที่มาจากสายมปลาย
สามัญ ใช่ครับ
อ่าก็จะ ไม่หนักมากพื้นฐานจะดีแต่แน่นอนส่วนที่ดีของเด็กช่างของเราก็คือด้านปฏิบัตินะครับที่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 ได้แต่ยังไงซะก็เชื่อว่าสุดท้ายมันก็จะสามารถผ่านไปได้อยู่ดีถ้าเรามีความขยันตั้งใจนะครับ
ไม่หนักมาก ด้านปฏิบัติใช่ ใช่ครับถ้าเรามีความ ตั้งใจครับ
อ่ะเป็นไงครับหนึ่งเทอมครึ่งเทอมสิเนาะ
ใช่ครึ่งเทอม
ครึ่งเทอมกับชีวิตปตรีนะสี่ปีเรียนสี่ปีนะ
ใช่ครับ
จะเรียนกี่ปีดีครับ
สี่ปีครับ สี่ปีดีกว่า
<laughs> เออครับอ่ะทีนี้ ไปอยู่ตรงนั้น แน่นอนเรื่องการเรียนต้องปรับตัว
ใช่
อื่นๆมีไหมฮะต้องปรับตัวเรื่องอื่นๆอีกไหมครับมีไหมครับ
อ่าอย่างแค่ปกติผมเป็นคนติดเกมมาก
อ่า
อาจจะลดลดเวลาการเล่นเกมอาจจะแบบ เวลาเรียนเวลาเราอ่านหนังสือเราต้องเยอะมากเยอะเยอะมากกว่านี้ประมาณสักสองสองสามชั่วโมงต่อวัน
อืม
เล่นเกมเราจะไปจัดตารางประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วงที่ได้พัก
อืม
เล่น เล่นเยอะไม่เล่นเยอะไหมก็ไม่ได้เยอะมากแต่ส่วนใหญ่เราจะอ่านอ่านหนังสือ อะไรที่ไม่ไม่เข้าใจปุ๊บเราก็จะไปถามเพื่อนช่วงแรกๆเราจะไม่กล้าถามจะไม่กล้าถามอาจารย์แบบ ไม่กล้าถามมันไม่อยากถามมันไม่อยากไปเด่นอะไรอย่างเงี้ย หลังๆหลังๆนี่ลุกแล้วลุกไปถามลุกไปถามเลยบ่อยเลย
บ่อยเลยใช่ไหม อืมนี่คือการเปลี่ยนแปลงเนาะ
ใช่
อืมอืม
ต้องลุกไปถามต้องลุกไปถามเพราะฉะนั้นเราจะขาดเราจะขาดตอนอะไรเราไม่รู้ปุ๊บทีเนี้ยการเรียนการเรียนปวชปุ๊บมันจะค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปบทหนึ่งบทหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณสักสองสัปดาห์หรือสามสัปดาห์ประมาณนี้แต่ที่นี่
อืม อืม
บทหนึ่งต่อวันเอ้ยบทหนึ่งต่อสัปดาห์สัปดาห์ต่อไปก็คือบทสองคือมันอัดมันก็เข้าใจแหละเพราะว่ามันเป็นวิชาของสายสามัญแต่แรกแต่แรกอยู่แล้วคือเขาบีบบีบให้มันเหลือ ไม่กี่บท
อืม
แล้วเป็นบทที่เราไม่ค่อยจะเข้าใจด้วย
อืม
ที่แบบยากๆเราต้องไปทำความเข้าใจกับกับมันอีก
ครับ
ใช่
ไม่น่าเชื่อว่าจากคนที่เคยเรียนปวชหนึ่งสองสามที่เคยขลุกอยู่กับ โทรศัพท์มากๆเยอะๆเล่นเกมหนักมากแต่พอไปอยู่ตรงนั้นมันเปลี่ยนตัวเองได้ยังไงไม่
โทรศัพท์ ใช่ อืม
ไม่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 ด้วยอัตโนมัตินะด้วยสภาพแวดล้อมด้วยบรรยากาศด้วยทุกคนเขาเรียนเราก็ต้องต้องเรียนไปตามเขา
ใช่ สภาพแวดล้อมที่นั่นก็
อืมสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไป
จะมีแต่คนแบบมุงอ่านหนังสือกันเต็มเลยไม่ใช่แบบ
อืม
มันก็มีแหละเล่นเกมอะแต่เขาก็แบบแบบอาจจะเครียดมาเยอะเพราะว่ามันมันเครียดจริงๆถ้าเราถ้าสมมุติเรา เอฟ วิชาเนี่ย เอฟ ในเทอมนี้แล้วเทอมหน้ามันไป มัน F อีกแล้วมันดึงเกรดให้เราต่ำกว่าสอง สองเทอมเราโดน retire
อืม
เราโดน retire แน่นอนว่ามันเครียด
อืม
แล้วพอมาสอบเข้าใหม่มันก็ ถ้าเราทำไม่ดีอีกมันก็มันก็จะเป็นวนมันก็จะวน loop
อืม
โดน retire ถ้าแบบมันก็จะมี drop
อืม
drop มันก็จะเสียเวลาเป็นอาจจะเป็นห้าปีอาจจะเป็นหกปีอะไรเงี้ยแต่โควต้ามันไม่เกินแปดปี
อืม
ถ้าเกินแปดปีเราก็โดน retire อยู่ดีครับ
ครับก็ไม่เป็นไรหรอกการเล่นเกมมันก็ไม่ได้ผิดอะไรหรอกแต่ว่าเราก็จะต้องเป็นไง
ตั้ง
แบ่งเวลาให้เป็นนะครับนะแบ่งเวลาให้เป็น
แบ่งเวลาใช่ จัดตารางจัดตารางเวลาให้เราให้ ให้มันตรงกับที่เราอยากอยากจะทำ
อืม
ใช่
โอเคแล้วสุดท้ายช่วงสุดท้ายนะครับการฝากถึงน้องๆปวช ที่ อ่าโดยเฉพาะปวชสาม
อ่า
ที่อยากจะเข้าไปเรียนในระดับปตรีนะครับมีอะไรจะฝากถึงหรืออ่าแนะนำบ้างไหมครับ
อืมมันสอบเข้ามันไม่มันไม่ได้ยากมากหรอก เพราะถ้ามันไม่เกินความสามารถเราเราตั้งใจมันก็ยังไงมันก็ติด
อืม
แต่ตอนช่วงเราเรียนปริญญาตรีมันต้องตั้งมันต้องตั้งใจเรียนหน่อย
อื
มันจะไม่ใช่แบบเหมือนปวชอย่างเงี้ย
ม เหมือนคำพูดที่เขาบอกว่าสอบเข้าในเรียกว่ายาก
ใช่
อ่าแต่สอบออกในยากโคตรยากกว่านะครับเออ
อ่าเอายากก็ เนี่ย อันนี้คำง่ายๆเลยเข้าเข้าง่ายออกยาก
เออนะครับอ่านี่ก็เป็น พี่ตาลนะครับที่เป็นลูกศิษย์แล้วก็กลับมาเยี่ยมเยียนสอบเสร็จกลางภาคพอดีนะมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายก็เลยมาพูดคุยกันเลยก็อยากจะเอามาแบ่งปันให้กับน้องๆอ่าปวชนะครับเผื่อเป็นแนวทางหรือว่าฉุกคิดให้เราเนี่ยเป็นไง
กลางภาคพอดีครับ
อยากจะมาเรียนหรือเป็นเป็นแนวทางให้กับเราได้นะครับแล้วก็อยากจะบอกว่าทั้งหมดนี้นะครับ
อยากจะมาเรียนเป็นแนวทางได้
อ่า พี่ตาลคนนี้ก็ถือว่าเรียนดีไหมสมัยสมัยผมสอนนะครับก็ทั่วไป
แล้วทั่วไปฮะ
นะครับแต่ทีนี้ สำคัญมันอยู่ตรงที่ว่าถ้าเรียนอยู่ สิ่งแวดล้อมเดิมอยู่ที่เดิมเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ได้พัฒนาเท่าที่ควรนักนะครับแต่ พอเขาไปอยู่ณจุดจุดที่มีแต่คนเรียน มีแต่คนขยัน แล้วตัวเองจะไม่ขยันจะไม่พัฒนาตัวเองมันอยู่ไม่ได้ถ้าเปรียบ เป็นนักฟุตบอลนะครับก็จะเหมือนกับคล้ายๆกับสมมติเป็นนักฟุตบอลแล้วกันนะ
ครับ
นักฟุตบอลสมมติว่ายกตัวอย่างอ่าคุณเจเจเจชนาธิปอย่างนี้นะ
เจชนาทิพย์
นะครับถ้าเขาเก่งเนี่ยเก่งอยู่ที่สโมสรหรือประเทศไทยนะครับมันเขาก็จะพัฒนาแค่ประมาณนี้นะครับ
อืม
แต่ถ้าหากว่า เขาไปเล่นลีกที่มันอ่าเขาเรียกอะไรสูงกว่าอ่าสูงขึ้นนะครับมีเขาเรียกการยอมรับมากขึ้นนะครับอย่างเช่นลีกญี่ปุ่นหรือไปที่ยุโรปอันนี้
สูงขึ้นนะอืมฮะ การลง ลีกยุโรปอ่า
ศักยภาพเขาไปเห็นผู้เล่นที่เป็นไง
เก่ง
เก่งนะครับเขาก็จะสามารถที่จะ
เนี่ย
เค้นเอาศักยภาพเขาออกมานะครับเพราะฉะนั้นการเรียนตรงนี้หรือการทำงานหรือทุกอย่างคล้ายๆกันครับที่ผมยกตัวอย่างเรื่องฟุตบอลนะครับวันนี้ต้องขอขอบขอบใจ
นะ
พี่ตาลที่แวะมาเยี่ยมเยียนครูนะครับก็หวังว่าพี่ตาล
ครับผม
จะสามารถเชื่อมั่นอ่ะเชื่อเชื่อจะสามารถเรียนจบในสี่ปีได้อย่างแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งตอนที่พี่ตาลสวมชุดครุย
ครับ ครับผม อ่าครับ
นะถ่ายรูปร่วมกันนะครับกับความสำเร็จในขั้นเบื้องต้นก่อนที่จะไปออกไปสู่โลกของอาชีพสำหรับวันนี้บ๊ายบายสวัสดีครับเจียรอครับ
อาชีพ ครับสวัสดีครับ